สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูกุ้งก็นำเนื้อหาของเรื่องของมาตราแม่กงนะคะ มาให้กับเด็กๆอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามาตราแม่กงนะคะ มีอะไรบ้าง มาตราแม่กงคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ มาตราแม่กงมีงองูสะกดเพียงแค่ตัวเดียว เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะคำที่อยู่ในมาตราแม่กงมีอะไรบ้าง ฝึกอ่านคำมาตรากง คำแรกนะคะ กวาง เด็กๆจะเห็นว่าคำว่ากวางนะคะ มีพยัญชนะต้นสองตัวคือกอไก่กับวอแหวนนะคะ ส่วนตัวสะกดก็คือตัวงองูนะคะ งองูอยู่ในมาตราแม่กงนะคะ คำที่สอง ช้างนะคะ ช้าง คำว่าช้าง มีชอช้างเป็นพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่าธงนะคะคำว่าธงมีพยัญชนะต้นคือตัวทอธงนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกด คลองนะคะ มีคอควายกับลอลิงเป็นพยัญชนะต้นควบกันสองตัวนะคะ แล้วก็มีงองูเป็นตัวสะกด วิ่ง มีวอแหวนเป็นพยัญชนะต้นนะคะ และมีงองูเป็นตัวสะกด เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านคำน่ารู้เกี่ยวกับมาตราแม่กงพร้อมๆกันนะคะ พร้อมไหมคะ คำแรกเลย กางมุ้ง กุ้งแห้ง แสงสว่าง ข้างหลัง นั่งลง ส่งของ คำน่ารู้ มะม่วง งวงช้าง กางเกง เพลงดัง วังเวง เกรงใจ มาลองทายดูใครรู้ตอบไวนะคะครูกุ้งมีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะ ไม่เชิงเกมนะคะแต่เป็นการ ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของมาตราแม่กงนี่แหละนะคะ เด็กๆมาลองดูนะคะ มาลองทายดูใครรู้ตอบไวๆเลยนะคะ มาดูข้อที่1เลยนะคะ ฉันคืออะไร เป็นสิ่งบูชา พระแม่คงคา ในวันเดือนเพ็ญ ทีนี้ครูกุ้งจะขยายความคำถามให้เด็กๆได้คิดตามไปทีละวรรคนะคะเป็นสิ่งบูชาหมายความว่าสิ่งของที่ครูกุ้งถามสิ่งของที่เด็กๆจะต้องตอบนะคะเป็นสิ่งของที่เอาไว้บูชาบูชาอะไรเอาไปบูชาพระแม่คงคาคำว่าพระแม่คงคาหมายถึงแม่น้ำนะคะ หมายถึงน้ำนั่นเองแต่จะต้องเอาไปบูชา ในวันเดือนเพ็ญคำว่าวันเดือนเพ็ญหมายความว่าในคืนวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงเขาเรียกวันเดือนเพ็ญหมายความว่าดวงจันทร์เต็มดวงดวงจันทร์ส่องสว่างเลยเด็กๆเคยเห็นไหมคะดวงจันทร์เต็มดวงมันจะไม่มีแหว่งมันจะไม่มีเว้านะคะเพราะฉะนั้นสิ่งของสิ่งนี้ครูกุ้งมั่นใจว่าเด็กๆทุกคนต้องเคยนำสิ่งของสิ่งนี้ไปบูชาแม่น้ำมันคืออะไรคะลูก บางคนตอบได้แล้วนะคะมาดูซิว่าคำตอบของเด็กๆจะตรงกับคำตอบของคุณครูหรือเปล่านะคะมาดูกันเลย กระทงนั่นเองเด็กๆเคยไปลอยกระทงไหมคะถ้าเด็กๆเคยไปลอยกระทงหมายความว่าเด็กๆทุกคนต้องเคยเอาสิ่งของสิ่งนี้ไปบูชาพระแม่คงคาไปขอขมาพระแม่คงคา และในเดือนนี้นี่เองนะคะเดือนพฤศจิกาเป็นเดือนที่เราจะต้องลอยกระทงกัน เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำกระทงแล้วก็เอากระทงไปลอยเพื่อขอขมาเพื่อบูชาพระแม่คงคาก็คือบูชาและขอขมาแม่น้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ฉันคืออะไร กินได้ไม่แพง เนื้อในสีแดง เปลือกเขียวลายลาย เด็กๆทุกคนชอบกินนะคะเพราะมันมีครูกุ้งใบ้ให้ว่ามันเป็นผลไม้นะคะ เขาบอกว่า กินได้ไม่แพงหมายความว่ามีราคาไม่แพงแต่ไม่ใช่ทุเรียนแน่นอนเพราะว่า มันมีเนื้อสีแดงนะคะ ผลไม้อะไรคะที่มีเนื้อสีแดงแต่เปลือกของมัน เป็นลายลายนะคะ เปลือกของมันสีเขียวแล้วก็มีรูปร่างลายลายหน่อยหนึ่งมันคืออะไรคะครูกุ้งใบ้ให้อีกนิดนึงนะคะมันไม่ได้มีสีแดงสีเดียวมันจะมีสีเหลืองด้วยบางลูกมีสีแดงบางลูกมีสีเหลือง แต่เม็ดของมัน เป็นสีดำมันคืออะไรคะ บางคนตอบได้คุณครูก็ชอบกินและครูกุ้งมั่นใจว่าเด็กๆทุกคนก็ชอบกินเช่นกันมันคืออะไร บางคนตอบแล้วนะคะตอบเพราะอะไร เพราะเป็นผลไม้ที่เด็กๆชอบนั่นเองนะคะมันคือ โตแมง หรือแตงโมนั่นเองนะคะ ใครๆชอบกินแตงโมบ้างนะคะแตงโมนะคะจะมี พันธุ์สีเนื้อสีแดงแล้วก็พันธุ์ที่มีเนื้อสีเหลืองนะคะแต่ลักษณะของเปลือกก็จะมีสีเขียวนะคะมีลายๆทั้งสองพันธุ์เลยแต่จะแตกต่างกันตรงเนื้อด้านในแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มีคำถามแบบนี้อีก คำใดคือคำในแม่กงนะคะมีคำให้สองคำคือคำว่าผีเสื้อ กับคำว่าผึ้ง ครูกุ้งให้เด็กๆดูสองคำนี้ อยากจะรู้ว่า สองคำนี้คำไหนที่อยู่ในมาตราแม่กงบ้างนะคะ เด็กๆมาดูคำแรกเลย ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อมีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมาดูว่ามาตราแม่กง จะต้องเป็นตัวสะกดด้วยงองู นะคะมาตราแม่กงตัวสะกดคืององูเพียงแค่ตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องตอบข้อ คำว่า ผึ้งนั่นเองนะคะคำว่าผึ้งเป็นคำที่อยู่ในมาตรากงนะคะ เด็กๆมาดูข้อนี้บ้างนะคะเขาถามว่า คำใด ไม่ใช่คำในแม่กงนะคะ คำใดไม่ใช่คำในแม่กงหมายความว่าคำ ในข้อใดนะคะที่ไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตราแม่กงนะคะครูกุ้งมีคำให้สองคำคือคำว่าร้องกับคำว่ารำนะคะเด็กๆลองดูนะเขาถามว่า ไม่ใช่นะคะคำใดไม่ใช่นะคะครูกุ้งคิดว่าเด็กๆตอบแล้วคำตอบของข้อนี้คือคำว่า รำนั่นเองนะคะเพราะคำว่ารำเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะส่วนคำว่าร้องเป็นคำที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกดซึ่งงองูก็คือมาตรากงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบคำว่ารำนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เขาถามว่าคำใดอยู่ในมาตราแม่กงนะคะครูมีตัวเลือกให้เด็กๆ3ตัวเลือกนะคะโดยให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า คำในข้อใด ที่อยู่ในมาตราแม่กงบ้างเด็กๆก็เลือก ข้อนั้นนะคะสังเกตง่ายๆเลยมาตราแม่กงคือคำที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะเด็กๆเลือกข้อไหนคะ ดูง่ายมากนะคะข้อนี้เลือกข้อ กอ ไก่นะคะเพราะข้อกอไก่มีงองูเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะ ดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อนี้เขาถามว่า คำใดอยู่ในมาตราแม่กง อีกเช่นกันนะคะ มีตัวเลือกให้3คำนะคะเด็กๆอยากเลือกข้อไหนเอ่ยนะคะมาตราแม่กงคือคำที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ข้อนี้เด็กบางคนตอบแล้ว ข้อนี้จะต้องตอบ ข้อ กอไก่นะคะคำว่าหนังสือนะคะเพราะคำว่าหนังมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะครูกุ้งมั่นใจว่าเด็กๆหลายคนตอบถูกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคำที่อยู่ในมาตราแม่กงนะคะง่ายไหมคะและมีหลักการจำมาตรากงมาตราแม่กงง่ายๆเลยนะคะ ก็คือคำที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกด เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าทำไมคะบางครั้งครูกุ้งอาจจะพูดว่ามาตรากง นะคะหรือในบางครั้งครูกุ้งพูดว่ามาตราแม่กงนะคะเด็กๆคะสองคำนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะไม่มีคำไหนผิดนะคะถูกทั้งสองคำใช้ได้ทั้งสองคำเลยนะคะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ท่องคำศัพท์ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือท่องคำศัพท์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ